ทีมงานปี่พาทย์ขึ้นมาแล้วนะสำเร็จศิลป์มาบรรเลงกันทุกปีนะครับ ตอนนี้สองคันที่กำลังขึ้นนี่คือดนตรีปี่พาทย์ดนตรีไทยครับ สิ้นสุดจุดรถแล้วนะครับ ก็รถมาได้แค่จุดนี้ เดี๋ยวก็จะมีการเดินอีกประมาณสัก 900 เมตรหรือ 1 กิโลนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดของรถที่ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดแบกหามนะฮะที่ ทีมแบกหามเขาจะหามดนตรีไทยให้กับคณะดนตรีนะครับ เราไม่ได้แบกเองฮะเพราะว่าถ้าแบกเองก็ได้ไม่กี่ก้าวครับจบฮะเกมแน่ๆ แต่ตอนนี้ทีมแบกหามเขารอเราอยู่ทุกปีนะฮะก็จะมีทีมแบกหามคอยดูแลเรา1 กิโลขึ้นเขานะครับไม่ธรรมดา นี่นะฮะของระนาด กองทัดนะกองทัดกองยาว เดี๋ยวเราไปเจอกันจุดบรรเลงด้านบนครับ ลุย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  จุดสตาร์ทเดินขึ้นนะครับจุดนี้ วันนี้หลานนลินมาด้วย สองสาวปีนี้ขึ้นมาด้วยนะสองสาว ว้าวสุดยอดสาธุบุญด้วยครับไปครับพวกเราสู้ๆ ออกกำลังกาย6 โมงนะฮะ6 โมงเช้า6 โมง ฮะ6 โมง เราขึ้นตั้งแต่วัดพวงมาก็ประมาณตี 5 ตี 5:30นะครับ มาถึงนี่6 โมง 6 โมง 15 นาทีแล้วตอนนี้ จุดนั่งพักสวยงาม สะอาดสบาย มีจุดเพิ่มหลายจุดเลยนะครับ มาแต่ละปี ก็จะมีจุดที่เพิ่มขึ้น ตัดออกบ้างเพิ่มขึ้นบ้างแล้วแต่นะครับ ปีนี้ก็มีร้านกาแฟตรงนี้ฮะ ร้านกาแฟสดสวัสดิการ อุทยานอันนี้ของอุทยานนะครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวเจอกัน เขาคิชฌกูฏ เราแวะจิบกาแฟกันนิดนึงนะครับ เจ้าภาพกาแฟคนสวยเนี่ย พี่ลีมาปีไหนนะครับ
ปี57
ปี 57แล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
แล้วเพิ่งมา เราขึ้นเขาว่า3-4
67
ครั้งแล้ว
อ๋อเจอกันคู่นี้เจอกันปี57นะครับ
แต่เราออกมาก่อนปี57อีกครั้งหนึ่ง
สถานที่เดินสบายนะครับเชิญนะฮะเชิญทุกคนมา กราบรอยพระพุทธบาทกันบนเขาคิชฌกูฏครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะครับมี หลายองค์เลยทีเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจุดนี้นะมีท้าวเวสสุวรรณมีพ่อแก่มีพระพิฆเนศ นะครับมีท่านพ่อเขียนมี แม่ธรณีนะครับ ปีนี้จะเอาน้องมันนี่มาลำเปิดแม่ธรณีแต่ว่าน้องไข้ขึ้นนะฮะอยู่โรงพยาบาล นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ ผู้ที่มา เขาคิชฌกูฏก็จะต้องหยุดเพื่อกราบไหว้บูชานะครับ นี่ ปางประสูตินะครับ มีท่านพ่อเขียน ลุยค่ะสู้ๆ <laughs> เก่งมาก บรรยากาศดีตอนนี้หมอกมาแล้ว หมอก ขึ้นแล้วบรรยากาศดีมากเย็นฉ่ำ เสียงระฆังไพเราะมากครับ สาธุสาธุ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งฮะเป็นจุดชมวิวแต่ว่าไม่สามารถชมวิวได้เห็นนะเพราะว่า หมอก เห็นแต่หมอก แต่จริงๆตรงนี้ถ้าไม่มีหมอกนะครับเราจะมองไปข้างล่างนะเห็นวิวข้างล่างจุดนี้เป็นจุดที่เราต้องผ่านนะครับจุดประตูสวรรค์ หยุดกราบไหว้แล้วก็ถ่ายรูปกัน สาธุ ถึงแล้วครับถึงจุด ลาน บูชาลานไหว้ลานพระพุทธบาทแล้วนะครับ
ดูเหมือนตอนนี้จะเป็นบรรยากาศอร่อยอร่อยนะนี่นะ
อาจารย์พร้อมก็ได้บรรยายธรรมช่วงเช้า
เมื่อวานถามว่าหิวไหมล่ะก็ไม่กล้าบอกว่าหิวนะ เช้านี้พอลาศีลแล้วก็เต็มที่เลยวันนั้น
ขึ้นมาเมื่อไหร่ครับ โอ้ค้างวันนี้ โอ้ยสุดยอด
เบิ้ลสองกระปุกกัน
น้องมาลำเปล่าวันนี้
ถ้าไปเกรงใจร้านข้างล่างนะ
อ๋อ ครับปีนี้จัดรูปแบบใหม่หันทางนี้
เขาส่งข้าวขึ้นมาด้วยนะ
ปกติจะหัน
เราประสานไว้
ทางนี้ก็สวยครับ
จะต้องเตรียมข้าวขึ้นมาเนี่ยแจ้งไว้ว่า 2,000 กล่องนะ
นี่รอยพระพุทธบาทนะครับ สาธุสาธุ อาจารย์ครับ
กับตอนนี้คณะมโหรีของเราก็มาแล้วนะ
ขึ้นมาเมื่อคืนนะ
น่าชื่นใจตอนนี้ด้านล่างก็คงจะเริ่มประกอบพิธีบวงสรวงแล้วนะ เพราะว่าตามกำหนดการด้านล่างในปีนี้
นี่มีกาแฟเลี้ยงโอวัลตินปาท่องโก๋
ที่ศาลเจ้าพ่อขุนด่าน เริ่มกันตั้งแต่ขึ้นได้ก็นั่งอยู่โซนหน้า นะเวลาประกอบพิธีก็ห้ามลุกยืนไปงั้นไปบังพวกอยู่ข้างหลังอีกนะ
สถานที่รอยพระพุทธบาทนะครับ จุดที่
ครับแล้วก
กราบไห็ว้นะครับ
คนวิทยุนะช่วยเช็ค ศรัทธาสาธุชนจะขึ้นมาร่วมในพิธีบวงสรวงกันอย่างมากมาย นะ นี่แต่ก็เปิดแบบ ให้ขึ้นได้ตามอัธยาศัยนิยมป่านี้ไม่มี
เครื่องบวงสรวงใบสีเครื่องไหว้สักการะนะครับวันนี้ทำพิธีบวงสรวง เปิดงานปิดป่านะครับ ปิดป่าเปิดงานรอยพระพุทธบาทเขาคิชฌกูฏ
ครับก็ เตรียมความพร้อมกันนะ มองจากตรงบันไดทางบริเวณที่หลวงพ่อท่านนั่งเนี่ย
วันนี้หนูขึ้นมาสนุกไหมคะ
จะต้องเว้นพื้นที่นะจะต้องเว้นพื้นที่นั่งได้โยมแต่ว่าต้องเว้นพื้นที่ให้เหมาะสมนะ
สนุก สนุกกี้ต้องสนุก เหงื่อแตกก็เดินมา ไง <laughs> ปิดหน้าปิดตา
อาตมาจะ
นี่นะมาจาก
จัดอาสนะถวายหลวงพ่อไว้ซึ่งจะมีแท่นไม้สูงๆนั่นแหละตรงนั้นแหละเป็นที่นั่งของประธานสงฆ์ที่การชาติ
สระบุรี วังม่วงเนาะ วังม่วง มาร่วมบุญปิดป่าเปิดงานนะครับ
นะแล้วก็ พระสมุสุบินขันติธรรมโม
เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวาน
นะท่านพระครูสุธรรมวิริยาลังการ
นี่หลบอีกแล้ว
และก็ตัวแทนก็จะเป็นของ ท่านดร.
คณะปี่พาทย์สำเร็จศิลป์นะเดิน
มานัสโนนุชรวมไปถึง
ทางมาร่วมบรรเลงทุกปีนะครับทั้งเปิดและปิด
แขกผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะนั่งกันในโซนนี้นะ
บนเขาคิชฌกูฏนี้นะ
ก็
มาบรรเลงทุกปีเลยทีเดียว
ต้องปรับตัวกันนะโยมนะถามว่าจะให้ครบถ้วนทั้งหมด ดังนั้นให้น้องกลับไปนึกถึงสมัยหลวงปู่เขียนท่านบอกว่าใครขึ้นมาบนเขาเนี่ยมียศเป็นนายพลนายพันถอดไว้ข้างล่างให้หมดนะลูกว่างั้น
คณะพี่พราหมณ์นะครับอาจารย์พราหมณ์ ก็มาถึงณจุดรอยพระพุทธบาทสถานที่ทำพิธีบวงสรวง ปิดป่าเปิดงานนะครับขึ้นมาถึงกันแล้วนะฮะจากหลังจากที่ได้ทำข้างล่างนะ ที่เขื่อนเจ้าพ่อขุนด่านตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงด้านบนแล้วนะครับ ครับก็จะมีพราหมณ์เอกสังทองนะฮะจากสอยดาว พราหมณ์ป๊อปจากระยองนะครับแล้วก็จะพราหมณ์มานพจากชลบุรี แล้วก็พราหมณ์มงคลจากสระแก้วนี่ครับ แล้วก็พราหมณ์แม็กจากขอนแก่นนะฮะ อันนี้พี่พราหมณ์แม็กเดินทางจากขอนแก่นเลยพราหมณ์ดังแห่ง ขอนแก่นนะครับ แล้วก็พี่ตั๊กนะฮะ มากัน หลายพราหมณ์ก็เป็นศิษย์พ่อพราหมณ์สังทองกันนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทวยเทพเทวาเทพยดาเจ้าในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ ขอให้สำเร็จผลตามมโนรสให้สมใจปรารถนาทุกประการทุกท่าน ทุกคนเทอญ
ฐาน
อยู่ถิ่นฐาน
บ้านเรือน
บ้านเรือน
คหสถาน
เคหสถาน
อาคารร้านค้า
อาคารร้านค้า
ตลอดทั้งพืชสวนไร่นา
ตลอดทั้งพืชสวนไร่นา
ก้าวหน้า
ขอให้เจริญก้าวหน้า
เพิ่มพูนพูนทวี
เพิ่มพูนพูนทวี
ดังสัจจะวาจา
ดังสัจจะวาจา
ตามคาถานะโยม เพ็งเพ็งพาพา หาหาเรือเรือ
ไปทางนี้เหรอครับ อ๋อ
เขาบอกทางนู้นค่ะทางนี้
ตอนนี้พี่พามแม็กนะครับ กำลังเดินลงมาพามดังจาก ขอนแก่นนะครับพามดังแห่งขอนแก่น กำลังเดินทางมานะครับ ลงเขา ครับสาธุครับเจอกันอีก จากขอนแก่นพามดัง ลงมาได้ไงลงแล้วบวงสรวงเสร็จแล้ว ดีครับ เอาเป็นงานพี่หนุ่มเอาน้ำอะไรครับ <laughs> เจออีกแล้ว เจอพราหมณ์ดังแห่งจังหวัดระยอง
สวัสดีครับ
<laughs>
ไม่ดังครับไม่ดัง
ผมต้องขอติดตามไปด้วยนะครับไปงานที่ไหน <laughs> นี่ทีมงานมากันทั้งหมดกี่คนครับ20โอ้ หนูสนุกไหม เอา จบเลยอย่างนี้ YouTube ไปไม่เป็นเลย ลงแล้วครับ บวงสรวง ปิดป่าเปิดงาน ตอนนี้กำลัง ลำเลียงลงนะฮะ เสร็จพิธีแล้วลำเลียงลง ไม่เห็นเลยนะ อะไรนะคืออะไร ลงแล้วครับลงแล้วครับ กำลังลงเขาคิชฌกูฏ สวยงามฮะเขื่อนเขาคิชฌกูฏ ลงมาถึงจุด สันเขื่อนแล้วนะครับ